สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์ศึก มวย ONE ลุมพินี 170 นะครับถ่ายทอดทางช่อง 7 สี เริ่มถ่ายทอดสดเนี่ยเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่ามีถ่ายทางเพจของ ONE Championship เนี่ยประมาณสักทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็วันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับณเวทีมวยสนามมวยลุมพินีนะครับที่รามอินทรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ประมาณสัก 8 คู่นะครับเอาคู่ที่เรามีข้อมูลแล้วกัน ส่วนคู่ไหนที่ผมไม่ทราบไม่มีข้อมูลผมไม่เดานะครับไม่เดาไม่วิจารณ์มั่วนะครับเอาคู่ที่เรามีข้อมูลเท่านั้นนะครับก็เป็นการให้ทัศนวิจารณ์หลังชั่งน้ำหนักน้ำหนักสอบแล้วก็เรทราคาล่าสุดแล้วกันนะครับพอเป็นแนวทางได้ไปประกอบการตัดสินใจของท่าน ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์มาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปว่ากันที่คู่ที่ 3 แล้วกันนะครับคู่3นี่เป็นเจ้าลิฟดีนมัดเดอร์ครับพบกับน้องเบียร์ลานช้าง ลาวลานช้างครับคู่นี้ รุ่นอะตอมเวทนะครับเป็นมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับชั่งประมาณสัก14 115 ปอนด์นะครับขออภัยครับ น้ำหนักสอบนะครับฝ่ายแดงเนี่ยเจ้าลิฟดีนมาสเตอร์เนี่ยหรือว่า PK แสนชัยเดิมนี่นะครับนักชกชาวมาเลเซียนะครับอายุ 22 ปีนะครับ162 เซนติเมตรนะครับช่วงเมื่อน้ำหนักสอบเนี่ยเขามา 114.6 นะครับ เป็นมวยมาเลเซียนะครับก็ประเภทเตะต่อยรุนแรงนะครับมาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีไปแล้ว3ไฟต์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยที่มีอาวุธคม อาวุธหนักอาวุธแรงลุ้นได้เลยนะครับ ชนะน็อก ยก1เจ้าพิชัยลูกบ้านใหม่ที่ ONE ลุมพินีครับชนะน็อกยก1เพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมที่ ONE ลุมพินีล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าเพชรนินมังกร ดร.รัตน้ำแข็งไอแลนด์ครับที่ ONE ลุมพินีครับ10 มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกนี่เป็นน้องเบียร์ลาวลานช้างครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมครับมวยตัวนี้ก็24 ปี100 26 ปีขออภัยครับ157 เซนติเมตรเป็นมวยจากสปป.ลาวนะครับก็ตัวนี้เขาต่อยมวยสากลพวกคิกบ็อกซิ่งมาก่อนนะครับเขาต่อยอยู่ในทีมของ จะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนักชกของ ใน ทีมงานของชาวลาวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเป็นซีเกมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นมวยที่เขาต่อยมวยสากลมาก่อนแล้วก็ต่อยพวกคิกบ็อกซิ่งอ่ะ3ไฟต์หลังสุดที่ต่อยไว้ก็มีแพ้ยอดบุญนำส.พงษ์เจริญที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับแพ้น้องยก3แสงตะวันลูกเขาขวางที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดมาต่อยรายการ ONE ลุมพินีครับโชว์สวยเลยนะชนะน็อกยก1มาวิน ดิสทิสที่ ONE ลุมพินีครับ28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าน้องเบียร์เนี่ยมาน้ำหนักสอบเนี่ย 113.8 นะครับน้ำหนักถือว่าขาดเยอะนะครับคู่นี้ถ้าพูดถึงน้ำหนักเวทเนี่ยเสียเปรียบเจ้าลิสดีนนะครับลิสดีนเนี่ยมา 114.6 ส่วนเจ้าน้องเบียร์เนี่ย 113.8 หักลบกันแล้วเนี่ย เจ้าฝ่ายแดงเนี่ยลิฟดีนเนี่ยได้น้ำหนักประมาณสักปอนด์กว่านะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับไปดูเรทราคาล่าสุดกันก่อน คู่นี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยตอนเข้าไปเช็คในเรทเปิดต่อรองนะครับตอนนี้เรทก็ยังเปิดต่อรองอยู่นะครับถือว่าราคาเนี่ยกระแสเรทเนี่ยนิ่งมากๆนะครับคู่นี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลีฟส์ดีนมาสเตอร์ครับหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกชาวมาเลเซียนะครับผมมองว่าลูกหนักลูกแรงโดนต่อโดนเนี่ยถือว่าหนักแรงกว่านะครับต่อยรายการลุมพินีไปแล้ว3ไฟนะครับ3ไฟหลังนี่ถือว่าโชว์สวยเหมือนกันล่าสุดก็เสียดายครับพลาดแพ้คะแนนเจ้าเพชรนินมังกรไปคู่นี้ส่วนตัวชอบไปที่เจ้าลิสดีนครับ จะชนะเจ้าน้องเบียร์ลาวลานช้างนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นมวยไทยรุ่น128ปอนด์นะครับเพชร2เพชรมวยไทยนะครับพบกับเจ้าฮิคารุฟูมุระยิมครับเวทพิกัด128ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชร2เพชรมวยไทยนะครับตัวนี้ก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของเกียรติเพชรเรานี่แหละครับอายุ17ปีครับ176เซนติเมตรมวยฝรั่งเศสแอลจีเรียนะครับก็ต่อยมวยมาแล้ว40กว่าไฟนะครับเป็นมวยทรงซ้ายบูดุดันครับมีเพชร1เพชร2เพชร3วันนี้ต่อย3คนเลยนะโอ้ถือว่าน่าดูมากนะครับเพชร2ตัวนี้ก็เป็นมวยทรงบู๊แหละครับมีนอกมีใน4ไฟในชนะลวดนะครับชนะออมสินสิงห์คลองลานที่ช่อง7สีครับชนะนอกยก1ครับดงภูผาดาบชานกองปราบที่ช่อง7ล่าสุดชนะนอกยก3ขุนโด่งสอแสนรักที่อ้อมน้อยนะครับเมื่อวันที่29มีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้าฮิคารุฟูมุระยิมครับหรือว่าชูวัฒนะครับมวยตัวนี้ก็26ปีนะครับ24ปีขออภัยครับ170เซนติเมตรครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ฟอร์มหลังเนี่ยต่อยไว้ตามข้อมูลเนี่ยตั้งแต่ปี66ที่ราชดำเนินนะครับมาต่อยที่มวยไทย5ยกไว้นะครับ ชนะนอกยก1เจ้าชาติสอประสบโชคที่ราชดำเนินชนะนอกยก3สิทธิชัยสอบูรณชัยครับที่ราชดำเนิน15มีนาคมปี66แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาต่อยอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นประจำนะครับต่อยรายการ เขาเรียกว่าเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งน็อกเอาท์นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเป็นการเข้ามาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเป็นไฟต์แรกด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพชร2เนี่ย127.4นะครับขาด 0.6 ส่วนเจ้าฮิคารุเนี่ย127.2 ขาดไป 0.8 เรทราคาล่าสุดของคู่นี้ครับ เรทเปิดอยู่ที่เพชร2เป็นต่อในราคา 11.8 นะครับ คู่นี้เนี่ยส่วนตัวผมยังชอบที่เพชร2เพชรมวยไทยนะครับจะชนะทางด้านเจ้าฮิคารุฟูมุระยิมนะครับผมมองว่าเพชร2เนี่ยเราจะเห็นต่อยอยู่เป็นประจำมากกว่านะครับถึงแม้จะเป็นการต่อยในรูปแบบ5ยกก็ตามลูกแข็งแรงการยืนระยะเนี่ยเขาจะดูมาตรฐานกว่า ชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยก็มองว่าไม่ห่างอะไรกันมากหรอกเพชร2เนี่ยเขาต่อยมาประมาณ40กว่าไฟท์ส่วนมากก็จะเก่งในรูปแบบของมวยไทย5ยกครับจะมีนอกมีในนะครับส่วนฮิคารุเนี่ยผมไม่เคยเห็นจริงๆแต่ว่าตามข้อมูลนี่เห็นว่าเป็นแชมป์ของคิกบ็อกซิ่งน็อกเอาท์เลยนะที่ประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้ก็ยังชอบที่เจ้าเพชร2ครับดูการยืนระยะความมาตรฐานนี่ดีกว่า ส่วนคู่ที่ 5นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นพี่ใหญ่ครับเพชร1เพชรมวยไทยยิมครับพบกับเจ้าอันโตนิโอปิอานาครับคู่นี้เวทพิกัด117ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชร1เพชรมวยไทยครับมวยจากฝรั่งเศสแอลจีเรียนี่แหละครับอายุเนี่ย19ปีนะครับ170เซนติเมตรนะครับพื้นเพก็เป็นมวยบู๊นะครับออกทรงเข่ามีศอกอันตรายครับทะลุดุดันแข็งแรงมากแฟนมวยก็คุ้นกันเป็นอย่างดีครับ ชนะยก3แพรวพราวเพชรพาฟ้าที่ช่อง7ชนะยก3สุดหล่อสจโต้งที่บุรีรัมย์ชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่ช่อง7 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคู่ชกเป็นอันโตนิโอปิอานาครับมวยจากประเทศอิตาลีนะครับวัย26 ปีนะครับสูง162เซนติเมตรนะครับต่อยมวยมาเนี่ย 30-40 ไฟเช่นกันสมัยก่อนเนี่ย เจ้าอันโตนิโอตัวนี้เขาต่อยมวยแม็กมาก่อนนะครับมวยแม็ก3ยกนะเป็นมวยขวาหมัดหนักมากต่อยนับต่อยน็อกเป็นว่าเล่นเลยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาต่อยในมวยรอบ 3 ยกที่เวทีมวยราชดำเนินไว้นะครับที่จัดวันอาทิตย์ตอน6 โมงเย็นน่ะ คู่นี้ก็ฟอร์มหลังเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าเจ้าอันโตนิโอเนี่ยต่อยกับใครมาบ้างแต่ว่าเหมือนเห็นขึ้นโปรแกรมน่าจะต่อยกับพวกชุดเดียวกับซูเปอร์แมนอะซูเปอร์แมนซิดเจนิมอะน่าจะชนะน็อกนะถ้าผมจำไม่ผิด ฟอร์มหลังก็เพชรหนึ่งเนี่ยจะเคลื่อนไหวร่างกายอยู่สม่ำเสมอกว่า แต่จะต่อยในรูปแบบของมวยไทย5 ยกนะครับเจ้าเพชรหนึ่ง น้ำหนัก117 ปอนด์นะครับเพชรหนึ่งเนี่ยมา 116.6 อันโตนิโอเนี่ยมา 116 นะครับคู่นี้น้ำหนักเนี่ยเจ้าเพชรหนึ่งจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าความใหญ่ความหนาเนี่ยอันโตนิโอจะดูได้เปรียบนะครับดูหนาดูใหญ่นะครับคู่นี้เลทเปิดอยู่ที่ เพชรหนึ่งเนี่ยเป็นต่อประมาณสัก 4-1 7-2 4-1 อ่ะตอนนี้เลทยังไม่เปิดนะครับเลทตอนแรกเนี่ยเปิดอยู่ที่ เพชรหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 7-2 3-1 7-2 นะครับตอนนี้เข้าไปเช็คเลทราคาเนี่ยถือว่าเลทเจ้าเพชรหนึ่งเนี่ยยังไม่เปิดนะครับน่าจะไหลไปแพงอ่ะมันน่าจะมี 4-5-1 ได้นะคู่นี้ก็ออกไปที่เจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับ จะชนะทางด้านเจ้าอันโตนิโอปิอานานนะครับดูแข็งแรงนะครับแล้วก็การผ่านมวยในรูปแบบ5ยกถือว่าดีมากนะครับได้ลูกแข็งแรงก็เป็นแชมป์ของราชดำเนินด้วยนะครับตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ถือว่าจะต่อยอยู่ในชุดของ ทีมงานของมวยไทยเกียรติเพชรนะครับแล้วก็เจอแต่ของแข็งๆมาทั้งนั้นเลยวันนี้ก็มาเจอต่างชาติด้วยกันก็ผมก็ยังมองว่าลูกแข็งแรงเนี่ยแล้วก็ความเป็นมวยเนี่ยจะดูเป็นรองเจ้าเพชรหนึ่งนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับพบกับอดัมสอเดชะพันธ์ครับคู่นี้112ปอนด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ อดัมเจ้าเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับเพชร3ตัวนี้ก็16 ปี16 ปีนะครับสูง170เซนติเมตรนะครับก็ฝรั่งเศสแอลจีเรียนะครับเป็นมวยทรงเข่าบู๊ ดุดันฟอร์มสดมากนะครับก็ได้ทั้งนอกได้ทั้งในนะครับเคยมาต่อยที่รายการ ONE ลุมพินีไว้แล้วนะครับเพชร3ตัวนี้ก็มีชนะน็อกยก1เด่นเมืองจันทร์พอมงคลอินที่ช่อง7ชนะคะแนนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยที่ช่อง7สีล่าสุดมาชนะน็อกยก1เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยที่ ONE ลุมพินีครับ7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคู่ชกเป็นอดัมสอเดชพันธ์ครับน้องชายของเจ้าอาลีฟนะครับมวยมาเลเซียนะครับ17 ปีนะครับตัวนี้ก็ลูกครึ่งไทยมาเลเซียนะครับซ้อมอยู่สอเดชพันธ์นั่นแหละครับเป็นมวยทรงประเภทบู๊ดุดันนะครับก็ล่าสุดก็ถือว่า เอาชนะเจ้า Facebook มาแบบถือว่าฝ่าหน้าเสือเลยนะครับแพ้ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสที่อ้อมน้อยชนะยก1แสงทองน้อยแสงทองคล้ายแก๊สนะครับที่ราชดำเนินชนะยก2 Facebook นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยที่ช่อง7 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ศอกนะครับวันนั้นถือว่าเจ้า Facebook เนี่ยปากเนี่ยถือว่าถึงกับฉีกเลยก็ว่าได้นะครับ คู่นี้ฝ่ายแดงมา 110.8 ฝ่ายน้ำเงิน 111.4 น้ำหนักเนี่ยเสียเปรียบเจ้าอดัมนะครับวันนี้แต่ว่าลูกแข็งแรงนะครับเจ้าเพชร3ถือว่าอยู่ในชุดของเขาเรียกว่าตระกูลมวยตระกูลเพชรอะ ชุดนี้ถือว่าเป็นตระกูลเพชรนะครับก็ได้ลูกแข็งแรงแหละความเป็นมวยฝีมือเนี่ยผมมองว่าอาดัมเนี่ยเขาจะดีกว่านะ ไปดูเรทราคาล่าสุดกันก่อนครับ คู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชร3เนี่ยเป็นต่อประมาณสัก 11-8 ผมมองว่าไม่น่าต่อนะผมมองว่าความเป็นมวยฝีมือเนี่ยอาดัมก็ไม่เป็นรองอาดัมจะแพ้ก็คือแพ้ลูกเสียดสีลูกปะทะท้ายๆแต่ว่าไม่ได้ต่อยในรูปแบบมวยไทย5ยกอ่ะคู่นี้จังหวะลูกฉาบฉวยจังหวะลูกอาวุธคมๆเนี่ยผมก็มองว่าไม่เป็นรองอะไรกันมากคู่นี้ผมชอบไปที่มวยรองนะชอบอดัมสอเดชพันธ์ครับจะชนะเจ้าเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับคู่นี้น่าจะแลกกันมันอ่ะใครโดนใครร่วงได้เลยคู่นี้ คู่ที่7ครับคู่ต่อมาครับเป็นนิติกร JP Power ครับพบกับเจ้ากล้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ครับคู่นี้ รุ่น113ปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ ฝ่ายแดงก็คือนิติกร JP Power พุทธน้ำดื่มหมี77ครับอายุ 21 ปีนะครับสูง 165 จากกรุงเทพมหานครนะครับ นิติกรตัวนี้ก็ เป็นมวยประเภทบู๊แหละครับทรงสไตล์ไฟเตอร์ครับเตะต่อยรุนแรงบู๊ดุดันครับแพ้ทศกัณฐ์ช้านครศรีที่ราชดำเนินชนะฉลามเงินสีฉลามขาวที่ราชดำเนินชนะคะแนนเจ้าชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วที่วันลุมพินีครับ14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่ชกเป็นก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ครับก้องระยองอสบายแท้ครับตัวเดียวกันนะครับอายุ 25 ปีนะครับสูง 162 เซนติเมตรมวยระยองครับ แพ้รุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทยทองที่รังสิตชนะเพชรปีชาสอการไฟฟ้าที่ LWC Super Champ ครับล่าสุดชนะน็อกยก 3 ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีที่วันลุมพินีครับ17 มกราคมที่ผ่านมา ฝ่ายแดงมา 112.8 ครับน้ำเงินก็มา 112.8 เช่นกันนะครับไปดูเรทราคาล่าสุดของทั้งคู่นะครับเรทเปิดอยู่ที่เจ้านิติกรเนี่ยเป็นต่อประมาณสัก 3-2 คู่นี้ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายความสดผมก็ยังมองว่าถ้าเทียบกันในรูปแบบ 5 ยกเนี่ย ไอ้เจ้านิติกรเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับแต่ว่าการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับ คู่นี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ทางด้านเจ้านิติกรนะครับน้ำดื่มหมี77นะครับหรือว่าเจ้าพุทธนะครับก็ความเก๋ากระดูกอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายดีกว่านะครับจะชนะก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับ ส่วนคู่ต่อมาเป็นคู่ที่8นะครับโกโก้มรัตนบัณฑิตครับพบกับเจ้าเจริญพร TKD มวยไทยครับคู่นี้รุ่น116ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือโกโก้มรัตนบัณฑิตครับอายุ29ปีนะครับ166เซนติเมตรจากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเก๋าเกมเลยครับตัวนี้ชนะตีใหญ่ทีเด็ด99ที่อ้อมน้อยนะครับดังนั้นวันนั้นชิงแชมป์115ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชนะสุดหล่อเจี๊ยบรามอินทราที่อุบลครับล่าสุดมาต่อยในรายการวันลุมพินีครับแพ้น็อกยก1รักเอราวันที่วันลุมพินีครับ20ธันวาคมที่ผ่านมาโอ้โหวันนั้นโดนยำใหญ่เลยจนกรรมการจับเลยนะครับ คู่ชกเป็นเจ้าเจริญพร TKD มวยไทยครับหรือว่าใต้คุบอลนะครับมวยตัวนี้ก็อายุ26ปี165จากกรุงเทพมหานครเช่นกันครับตัวนี้ก็เป็นประเภทมวยหมัด หนักศอกคมต้นๆในลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยตัวเนี้ย4ไฟหลังนี่ชนะน็อกรวดเลยนะครับสดมากชนะน็อกยก3เปลวสีเงินยอนามันที่กองทัพอากาศชนะน็อกยก3มนาต่อแย้มสวนที่นครราชสีมาชนะน็อกยก2ฟ้าจรัสสอเดชาพันธ์ที่วารุณีครับ31มกราคมที่ผ่านมา ฝ่ายแดงช่วงเช้ามา 115.8 นะครับฝ่ายน้ำเงินมา 115.8 เช่นกันนะครับน้ำหนักมาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับส่วนเรทราคาล่าสุดของคู่นี้นะครับ เรทเปิดอยู่ที่ เจริญพรใต้คู่บอลเนี่ยเป็นต่อในราคาประมาณ 3-2 ครับคู่นี้ถ้าพูดถึงฝีมือความเป็นมวยเนี่ยถ้าดูลึกๆแล้วเนี่ยโกโก้เนี่ยฝีมือความเป็นมวยเขาจะดีกว่านะครับมีนอกมีในอาวุธดูจุกจิกชกยากแต่ว่ารายการวันลุมพินีครับมวยนวมเล็กครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เก๋าๆมาเนี่ยถือว่าเจอลูกมั่วลูกสวนหนักๆเข้าไปในหงายท้องหมดแหละคู่นี้ถ้าพูดถึงลูกหนักลูกแรงหมัดหนักธรรมชาติก็ต้องยกให้ทางด้านเจ้าเจริญพรแล้วครับคู่นี้ซื้อไปที่หมัดครับซื้อไปที่ลูกหนักลูกแรงของเจ้าเจริญพรแล้วกันครับราคา 3-2 วันนี้ผมชอบไปที่เจริญพรใต้คุบอลนะครับหรือว่า TKD มวยไทยนะครับจะชนะโกโก้มรัตนบัณฑิตครับ คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่9ครับศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับพบกับกายสิทธิ์ปอประจันศรีนะครับคู่นี้140ปอนด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9ครับหยกขาวแสนชัยยิมครับมวยตัวนี้ก็อายุ25ปีนะครับ170เซนติเมตรมวยศรีสะเกษนะครับซ้อมอยู่ที่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ เสมอกับเจ้าชาญเดชบักโจอุบลที่อุบลราชธานีครับแล้วก็ไปต่อยมวยรอบของแฟร์แท็กไฟท์นะครับชนะองค์บากแฟร์แท็กที่รายการศึกแฟร์แท็กไฟท์ครับแล้วก็มาชนะสุทินเกียรติหมู่4ครับที่สยามพารากอนครับ8กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนั้นต่อยโชว์นะต่อยโชว์3ยกน่าจะ ถ้าพูดกันตามตรงก็เป็นการชนะนั่นแหละครับ ก็แต่ว่าไม่มีการตัดสินนะครับไฟล่าสุด คู่ชกครับเป็นเจ้ากายสิทธิ์ปอประจันศรีครับ มวยตัวนี้ก็ กายสิทธิ์ตัวนี้ก็เพชรสาเกต น้ำยาหม้อน้ำ confirm ครับ กายสิทธิ์ตัวนี้เนี่ยอายุ 26 ปีนะครับ ขออภัยครับอายุ 28 ปี 176 เซนติเมตรมวย101นะครับตัวนี้เนี่ยน่าจะรับราชการอยู่นะเพราะว่าเขาต่อยมวยของทหารน่ะคือได้แชมป์มวยทหารด้วยนะตัวเนี้ย ก็เป็นมวยหมัดนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงวันนี้ขึ้นมาได้ใหญ่ด้วยนะครับ ชนะเพชรสีคิ้วกอกำมนาที่ LWC Super Champ ครับชนะยก 2 เจ้าบินเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ LWC Super Champ ครับชนะยก 2 ฉลามขาวสิทธิ์คุณมะที่ LWC Super Champ นะครับเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อยมวยเขาเรียกว่าต่อยมวยรอบของ LWC มาตลอดตัวนี้น่าจะชุดเดียวกันกับพวก พลน้อยสิทธิ์แก้วประพลอย่างเงี้ย เคยไปต่อยน่าจะเคยไปต่อย 5 ยกไว้อยู่ที่รายการของศึกกิจเมืองนนท์อยู่ช่วงหนึ่งนะ ต่อยกับ สมิงดำลูกสวนนะครับช่วงนี้ก็ต่อยในเขาเรียกว่าศึก LWC Super Champ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ น้ำหนักนะครับของคู่นี้นะครับ ฝ่ายแดงครับ 138.2 นะครับกายสิทธิ์เนี่ย 139.4 นะครับคู่นี้ถ้าพูดถึงความเก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยถือว่าไม่ห่างอะไรกันมากนะครับศักดิ์ศรีเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องฝีมือความเป็นมวยครับลูกล่อลูกชนจุกจิกชกยากครับแต่ว่าโดนหนักๆแรงๆก็ถือว่ามีอาการเหมือนกันนะครับวันนี้เสียเปรียบช่วงชกเยอะนะกายสิทธิ์ตัวนี้เป็นประเภทมวยหมัดมวยฝีมือได้นะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยถือว่าลุ้นได้เลยตัวนี้มีลูกหนักลูกแรงมีศอกอันตรายได้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ ไปดูเรทราคาล่าสุดของคู่นี้กันก่อน เรทเปิดอยู่ที่ศักดิ์ศรีครับเป็นต่อในราคา 3-2 ฝีมือความเป็นมวยศักดิ์ศรีเนี่ยดูดีกว่านะครับคู่นี้ส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับผมมองว่าตีนอกเนี่ยกินศักดิ์ศรียาก กินศักดิ์ศรียากกายสิทธิ์จะชนะได้ต้องอาศัยความใหญ่ต้องอาศัยเข่าวงในต้นๆถ้าจะมาแลกหมัดแลกศอกกับเจ้าศักดิ์ศรีผมก็มองว่าความไวเนี่ยเป็นรองเจ้าศักดิ์ศรีค่อนข้างเยอะกายสิทธิ์ต้องใช้ความใหญ่ต้องบดต้องเบียดต้องบี้แต่ว่าวันนี้เป็นการต่อย3ยกนวมเล็กในกติกาวันลุมพินีนะครับผมมองว่าเป็นรองเจ้าศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับวันนี้จะชนะกายสิทธิ์ปอประจันศรีครับส่วนคู่ต่อมาครับ เป็นคู่ที่10นะครับประตักนินซินบีมวยไทยครับพบกับเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังนะครับคู่นี้127ปอนด์ ประตักนินซินบีมวยไทย22ปีนะครับ168จากสุราษฎร์นะครับก็พื้นเพก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับจังหวะเตะต่อยรุนแรงบู๊ดุดันนะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็เป็นการต่อยในกติกามวยวันลุมพินีไว้ทั้งหมดเลยนะครับช่วงนี้ก็มาโชว์ฟอร์มอยู่ในวันลุมพินีจะเป็นส่วนใหญ่ฟอร์มสดมาก4ไฟแพ้ไฟเดียวนะครับ ชนะคะแนนเพชรน้ำโขงมงคลเพชรครับที่วันลุมพินีครับแพ้นอกยก1ฉลามดำสอบุญมิลิตที่วันลุมพินีครับ ชนะคะแนนเจ้าเมืองลาวเกียรติธงยศที่ราชดำเนินครับ19 มีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเป็นเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นกยีลาดกระบังบิ๊กแบงค์ชอโคโยฮะอิวสุตัวเดียวกันนั่นนะครับมวยตัวนี้ก็ 28 ปีนะครับ167 จากอุบลราชธานีครับพื้นเพก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องหมัดศอกอันตรายครับหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดเก๋าเกมเลยครับคู่นี้ช่วงต่อย 5 ยกเนี่ยสภาพไม่ค่อยมีนะโดนอะไรก็เจ็บนะครับตัวนี้ มีแพ้พายพยัคฆ์สสมหมายที่กองทัพอากาศดอนเมืองแพ้ใหญ่นะครับเสมอโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับที่ราชดำเนินล่าสุดมาชนะยก 2 บราซิลเอ็มเอกชาติที่วันลุมพินีครับ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เปรียบเทียบกันไปแล้วครับฝ่ายแดงนะครับมา 126.8 น้ำเงินมา 126.6 นะครับ ไปดูเลทราคาล่าสุดกันก่อนครับคู่นี้เลทเปิดอยู่ที่สิงห์ธนวัฒน์ต่อรองนะครับหรือว่าเสมอนะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้ฝีมือความเป็นมวยดูสิงห์ธนวัฒน์จะดูเหลื่อมๆนะครับประตักนินจะมีลูกหนักลูกแรงครับต้นๆเขามีลูกจังหวะเตะต่อยมีเตะขาต่อยหมัดลุ้นได้ด้วยนะครับแต่ว่าคู่นี้ถ้าพูดดูลึกๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงชื่อเสียงเบอร์มวยเก่าๆเนี่ยสิงห์ธนวัฒน์เนี่ยเขาจะดีกว่าแต่สิงห์ธนวัฒน์เนี่ยเขาจะช้านะถ้าพูดถึงความไวเนี่ยผมมองว่าประตักนินเนี่ยเขาไวกว่าล่าสุดชนะน็อกยก 2 บราซิลเอ็มเอกชาติมาสิงห์ธนวัฒน์วันนั้นก็ถือว่าพลิกเลยก็ว่าได้ชนะมวยที่ฟอร์มสดมาเลยประตักนินช่วงนี้ผมก็มองว่าไม่แพ้มวยทรงนี้นะเจอมวยบูบูมาเนี่ยผมก็มองว่าไม่เป็นรองนะวันนี้ซื้อไปที่สภาพร่างกายความไวนะครับความสดของเจ้าประตักนินแล้วกันจะชนะทางด้านเจ้าสิงห์ธนวัฒน์นกยีลาดกระบังเลทต่อรองนะครับคู่นี้หรือว่าเสมอสิงห์ธนวัฒน์หน้ารองไปที่ประตักนินครับ แล้วก็ข้ามไปที่คู่เอกเลยแล้วกันครับส่วนคู่ 11เนี่ยเป็นมวยผู้หญิงนะครับผมไม่ออกทัศนวิจารณ์แล้วกัน คู่เอกเป็นคู่ที่ 12 นะครับ อาราจรครับพบกับเจ้าเด็ดดวงเล็กวันของโอม WKO ครับคู่นี้เวทพิกัด 135 ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงครับ เจ้าอัลลามจอนออติคอป มวยตัวนี้ก็ 21 ปีนะครับ 174 จากอุซเบกิสถานนะครับ พื้นเพก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับโอ้โหฟอร์มสดมากๆนะครับ 5-6 ไฟต์นี่ชนะรวดเลยนะครับต่อยในรายการวันลุมพินีนี่ถือว่าฟอร์มสดมากหาตัวจับยากนะครับมวยไทยที่ว่าสดๆเนี่ยกดน็อกมาหมดแล้วนะครับ ชนะคะแนนวัชรพลสิงห์มาวินที่วันลุมพินีชนะยก 3 ยอดทองไทยสสมหมายที่วันลุมพินีครับชนะคะแนนป้อมเพชรพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่วันลุมพินีครับ 22 พฤศจิกายน ปี 67 หายไปนานหน่อยครับ คู่ชกเป็นเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99 วันของโอม WKO ครับ 22 ปี 176 มวยขอนแก่นนะครับซ้อมทีเด็ด99 ก็เป็นหลานของเด็ดดวงปอพงสว่างนะครับ เจ้าเด็ดดวงเล็กเนี่ยตัวนี้เนี่ยสมัยมาต่อยวันลุมพินีแรกๆเนี่ยสดมากนะช่วงที่ต่อยกับพวกยอดทองทอดทองไทยซ่อนลักพวกเนี้ยช่วงนั้นน่ะที่ต่อยพวกชนะก้องศึกอ่ะ ช่วงนั้นเนี่ยฟอร์มสดมากนะครับแต่ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่รุ่มๆดอนๆนะครับต้องหาฟอร์มเก่งให้เจอนะ3ไฟหลังก็มีชนะคะแนนทาอิกินาอิโตะนักชกชาวญี่ปุ่นครับที่วันลุมพินีครับแพ้นักรบแฟร์แท็กที่แฟร์แท็กไฟท์ครับแล้วก็มา แพ้น็อกยก1ครับนักชกชาวต่างชาตินะครับอันซาดูลานะครับที่วันลุมพินีครับ6 ธันวาคมปี 67 คู่นี้ฝีมือความเป็นมวยพอๆกันแหละเจ้าเดชดวงเล็กเนี่ยถามว่าฝีมือดีกว่าไหมถ้าในรูปแบบมวยไทยก็จะได้เปรียบหน่อยแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดูเป็นรองเจ้าอันลามจอนนะครับอันลามจอนตัวนี้ยิ่งต่อยยิ่งดียิ่งสดนะครับช่วงนี้ฟอร์มสดมากๆมา134เท่ามา134ครับส่วนเจ้าเดชดวงเล็กเนี่ย 134.8 นะครับ เรทราคาล่าสุดนะตอนนี้ครับเปิดอยู่ที่ ฝ่ายแดงครับอารามจรนะครับเป็นต่อประมาณสัก 3-1 สภาพร่างกายดีกว่าครับฝีมือความเป็นมวยพอๆกันแหละการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยก็ไม่เป็นรองครับในรูปแบบวันลุมพินีนะผมมองว่าสภาพร่างกายดีกว่าโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ซื้อไปที่สภาพร่างกายของเจ้าอารามจรครับเรทอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าดีกว่านะครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยรักมวยชอบทั้งหมดเลยนะครับผมให้ทัศนวิจารณ์ไปน่าจะประมาณสัก8คู่นะครับก็เดี๋ยวไล่ให้ทุกคู่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปมวยชอบเน้นๆสัก4คู่แล้วกันพอได้เป็นข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ คู่ที่3เนี่ยผมชอบไปที่ ฝ่ายแดงนะครับลิฟดีนมัสดอครับ จะชนะทางด้านเจ้าน้องเบียร์ลาวลานชานะครับส่วนคู่ที่4เนี่ยผมชอบที่เพชร2เพชรมวยไทยนะครับคู่ที่5เนี่ยผมชอบไปที่เจ้าเพชร1เพชรมวยไทยยิมนะครับ ส่วนคู่ที่6เนี่ยชอบไปที่อดัมสอเดชะพันธ์นะครับคู่ที่7ชอบไปที่นิติกร JP Power นะครับคู่ที่8ชอบไปที่เจริญพร PTKD ยิมหรือว่าใต้คูบอลนะครับคู่ที่9เนี่ยชอบไปที่เจ้า ศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่10เนี่ยชอบไปที่ประตักนินซินบีมวยไทย คู่เอกก็ชอบอารามจรครับก็จะชนะทางด้านเจ้าเด็ดดวงเล็กวันของโอม WKO นะครับ4ตัวเน้นๆมวยชอบวันลุมพินีวันนี้นะครับพอเอาไปประกอบการตัดสินใจของท่านแล้วกันนะครับผมออกไปที่คู่ที่5แล้วกันครับชอบที่เพชร1เพชรมวยไทยยิมนะครับแล้วก็เจ้าเจริญพร TKD มวยไทยครับศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยแล้วก็อัลลามจอนนะครับ4คู่นะครับเน้นๆวันนี้ก็พอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยสมาชิก FC เขาด้วยนะครับถือว่าเป็นการให้ทัศนวิจารณ์มวยวันลุมพินีนะครับก็ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ก็มีข้อมูลก็เอามาบอกต่อสมาชิกทุกท่านแล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ